มีใครเคยมาเที่ยวปักกิ่งแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยเพลียต้องการพักผ่อนแบบผ่อนคลาย ฟังคลิปนี้ค่ะ เพราะคลิปนี้จะเป็นการเล่ารายละเอียดต่างๆ เท่าที่ได้สัมผัสมานะคะ
เวลาที่เราเดินเยอะๆเนี่ย เจอความหนาวเย็นของอากาศที่ปักกิ่งมามากแล้ว อยากจะพักผ่อนจริงๆที่ไหนสักที่หนึ่ง ลุงขอแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักที่นี่ค่ะ
เป็นที่ที่คนจีนชอบมากๆเลยนะคะและเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวเริ่มรู้จักมากขึ้นแล้วนะคะ ถ้ามาปักกิ่งแล้วนะคะ ไม่ได้มาพักผ่อนที่แห่งนี้ถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะ ที่นี่ก็คือ V Hot Spring Rice Pavilion เองค่ะเนื่องจากในคลิปจะเสียงดังมากๆเลยนะคะ ลุงไม่ได้เตรียมไมค์ไปนะคะ เพราะว่าไมค์จะอยู่อีกกระเป๋าหนึ่งนะคะ ซึ่งกระเป๋าอะโดนเก็บไว้ข้างล่างแล้วนะคะ ทุกคนต้องการเอากระเป๋าสักหนึ่งใบขึ้นห้องพัก
ค่ะ
ทุกคนสามารถจัดเตรียมกระเป๋าให้ดีก่อนนะคะ เพราะว่ากระเป๋าเสื้อผ้าไม่จำเป็นต้องเอาขึ้นมาที่พักก็ได้นะคะ ลุงจะมาบอกรายละเอียดให้ทุกคนได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ว่าทำไมถึงต้องเก็บกระเป๋าไว้ข้างล่างโรงแรมไม่สามารถเอาขึ้นไปได้นะคะ V Hot Spring Rice Pavilion นะคะ ชื่อย่อของเขานั่นก็คือ V ถังฉวนนั่นเองค่ะ V ถังฉวนไม่ใช่โรงแรม ไม่ใช่สปาธรรมดา แต่เป็นศูนย์พักผ่อนแบบครบวงจรที่คนจีนชอบมานอนมากๆเลยค่ะ เพราะมีทั้งที่นอนมาแช่น้ำหรือว่าจะมาอยู่ทั้งวันก็ได้นะคะ บางคนมาเช้ากลับอีกวันหนึ่งค่ะ บางคนก็มาหลังช้อปปิ้งเหนื่อยๆหรือบางคนก็จะพาครอบครัวมาอยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการพักผ่อนร่างกายมากๆเลยค่ะ ทันทีที่ทุกคนเดินเข้ามาถึงนะคะ จะรู้สึกได้เลยว่าบรรยากาศจะไม่วุ่นวายเลยค่ะ แสงนุ่มกลิ่นหอม เงียบสบายมากเลยค่ะพนักงานที่นี่ดูแลอย่างเป็นระบบค่ะ
เลยค่ะ
ได้ใส่รัดข้อมือด้วยนะคะ เปลี่ยนรองเท้าทุกอย่างจัดการให้เราหมดเลยค่ะ ตัวเรานั้นสามารถเดินตามขั้นตอนได้เลยนะคะ
ค่ะ
ให้เราจะพูดจีนไม่ได้ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าระบบเข้าใจง่ายมากๆเลยค่ะ ลุง confirm ค่ะ เพราะว่าลุงก็พูดภาษาจีนไม่ค่อยเป็นนะคะ ถ้าเราต้องการอะไรก็แค่ชี้มือให้พนักงานได้เห็นแค่นั้นค่ะ เขาก็จะพยายามช่วยเราหามาให้ได้นะคะ ที่ลุงบอกว่าทำไมต้องเอากระเป๋าฝากไว้ที่เช็คอินด้านล่างไม่สามารถเอาขึ้นไปได้ จริงๆอ่ะมันสามารถเอาขึ้นไปได้นะคะ แต่ทุกคนไม่จำเป็นต้องเอาขึ้นไปค่ะ เพราะว่าเราใช้เสื้อผ้าของเขาทั้งหมดเลยนะคะพักคืนเดียวเขามีกางเกงในให้ค่ะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อในก็ได้นะคะสำหรับผู้หญิงค่ะ เสื้อมันไม่บางอยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่ชินนะคะ ก็สามารถใส่ชุดชั้นในได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อตัวที่เขาเอาให้มาค่ะ แต่สำหรับสาวๆที่ชอบในการแต่งหน้าแล้วก็นะคะ ก็สามารถเก็บใส่กระเป๋าเล็กๆ หรือว่ากระเป๋าที่สามารถเอาขึ้นไปได้ค่ะ ก็นำไปนะนอกนั้นก็ฝากกระเป๋าไว้ด้านล่างได้ค่ะ
และค่ะ
ที่นี่มีระบบปลอดภัยมากเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยที่พนักงานบอกให้เราไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ
เลย
เขาจะแยกชายหญิงชัดเจนอยู่แล้วค่ะ ชายอีกฝั่งหนึ่ง ผู้หญิงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องบอกตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ว่าถ้าทุกคนเห็นผู้หญิงที่นั่นโป๊เปลือยต้องแปลกใจนะคะ
ไม่
เพราะว่าที่นั่นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามากๆ คือตอนลุงเห็นนะลุงก็ไม่ชินนะคะ เพราะว่าเขาแบบโป๊แล้วก็เดินล่อนจ้อนไปแบบไม่อายเลย แต่ที่ตรงนั้นอะมันก็จะมีแค่ผู้หญิงเท่านั้นนะคะ คนจีนเขาถือว่าเป็นผู้หญิงด้วยกันไม่จำเป็นต้องอายอะไรประมาณนี้
ค่ะ
แต่สำหรับคนไทยแล้วมันไม่ชินเลยค่ะทุกคน ถ้าทุกคนอยากอาบน้ำนะคะ เขาก็จะมีโซนอาบน้ำให้ค่ะ ก็คือห้องน้ำสะอาดมากๆเลยนะคะ มีทั้งที่อาบน้ำก่อนแช่น้ำอุ่น น้ำร้อน น้ำแร่ค่ะ สำหรับคนที่เดินเที่ยวปักกิ่งมาเป็นวันๆบอกเลยว่าแค่ได้มาแช่น้ำก็รู้สึกว่าขาเบามากๆจริงคนจีนเขาจริงจังกับการดูแลร่างกายมากๆเลยนะคะ
เลยค่ะ
ที่นี่เลยไม่ได้ทำมาเล่นๆค่ะ ทุกอย่างเน้นการผ่อนคลายจริงๆเลยค่ะแต่ลุงจะบอกไว้ก่อนเลยว่าคลิปเนี้ยลุงมากินจริงๆนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วที่ลุงมารู้สึกว่ากินได้น้อยมากๆเลยนะคะนี้ลุงก็เลยมากิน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 อย่างเดียวค่ะ
ครั้ง
แล้วก็เล่นเกมร้องเพลงนะคะสำหรับใครนะคะที่ได้แช่น้ำนะคะ หลังจากแช่น้ำเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีโซนพักผ่อนที่ขนาดใหญ่ค่ะ มีโซฟาเตียงนอน
ค่ะ
ห้องเงียบๆ ห้องดูหนัง บางมุมคือสามารถนอนได้ยาวเลยนะคะมีให้เลือกกินมากมายค่ะ
ค่ะ
แต่ที่นี่นะคะจะบอกไว้ก่อนว่าถ้าเป็นเรื่องอาหารนะคะ ทุกคนต้องซื้อเพิ่มนะคะ แต่สำหรับเป็นเครื่องดื่ม หรือว่าผลไม้อะไรอย่างเงี้ย ขนม ทุกคนสามารถหยิบกินได้ตามสบายเลยค่ะ เพราะสำหรับที่นี่แล้วนะคะ บริการเครื่องดื่มขนม หรือว่าผลไม้ค่ะ จะเป็นบุฟเฟ่ทั้งหมดยกเว้นแอลกอฮอล์แล้วก็อาหารนะคะ ที่นี่จะแตกต่างแค่ อาหารค่ะ ที่จะต้องสั่งแล้วก็ซื้อเพิ่มนะคะ สำหรับใครที่เคยดูคลิปของลุงก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ก็คือแค่
ใช่
เก้าสิบเก้า หยวนก็ได้กินทั้งบุฟเฟ่อาหารแล้วก็เครื่องดื่มแล้วก็ผลไม้ค่ะ
ตอนนี้นะคะลุงขอกินอาหารสักครู่นะคะ เดี๋ยวอีกสักพักนะคะลุงจะพาไปชมรอบๆนะคะ อาจจะได้ถ่ายมาแป๊บเดียวนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศข้างในเยอะเหมือนคลิปที่แล้วนะคะ เพราะคลิปนี้ตั้งใจมากินจริงๆค่ะและจะเห็นได้ว่านะคะทั้งวันนะคะเราไม่จำเป็นต้องออกไปไหนเลยนะคะ
ค่ะ
เราสามารถอยู่ในโรงแรมได้ทั้งวันจริงๆนะคะ วีถังฉวนนะคะจะเหมาะกับคนที่มาเที่ยวปักกิ่งครั้งแรกค่ะ หรือคนที่มาเที่ยวแล้วหลายวันอยากต้องการพักผ่อนจริงๆ ลุงแนะนำที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่ตอบโจทย์มากๆค่ะ จะมากับคนรักก็ได้นะคะ มากับครอบครัวก็ได้หมดเลยค่ะ ถ้าจะให้เปรียบเทียบกับโรงแรมธรรมดาที่เรานอนได้แค่นอนอย่างเดียวนะคะ
แต่สำหรับวีถังชวนแล้วเราก็เราได้ทั้งอาบน้ำแช่น้ำกินนอนดูหนังร่างกายเล่นเกมร้องเพลงรวมอยู่ที่นี่หมดเลยค่ะสายถ่ายรูปนะคะห้ามพลาดเลยค่ะ
พักร่าง ค่ะ
เพราะว่าที่แต่ละที่ก็สวยๆสามารถถ่ายรูปได้เลยนะคะ แอบกระซิบสักหน่อยค่ะว่าบาร์เทนเดอร์ที่นี่หล่อมากเลยนะคะ เหมือนพระเอกซีรีส์เลยลุง confirm ค่ะเชื่อสายตาลุงเถอะแต่บาร์เทนเดอร์นะคะเขาต้องสั่งแอลนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สั่งแอลนะคะเขาก็ไม่ชงให้นะคะ เพราะว่า
เขามีหน้าที่ชงค่ะ ถ้าเป็นน้ำผลไม้ลุงไม่แน่ใจว่าเป็นพนักงานอื่นหรือว่าเป็นบาร์เทนเดอร์คนนั้นนะคะ ไม่รู้ว่าบาร์เทนเดอร์คนนั้นจะเป็นเจ้าของหรือเปล่า เพราะว่าของเขามีโปสเตอร์รูปเขาอะอยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็เป็นคนนั้นเลยที่ชงให้นะคะ โซนเล่นเกมนะคะ จะเหมือนเหมือนกันกับที่นู่นที่ลุงเคยไปเลยนะคะ พอลุงมักจะเล่นเกมเดิมๆ มันก็จะมีเกมรถแข่ง เกมชูตบาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตู้ร้องเพลง ไม่ใช่มีแค่ตู้ร้องเพลงนะคะ มันจะมีห้องร้องเพลงด้วยนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกร้องเพลงแบบไหนนะคะ หลังจากที่ลุงเล่นเกมเสร็จนะคะ ลุงก็เดินไปกินต่อค่ะ แล้วก็ไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ รู้สึกว่าวิวตรงนั้นดีมากๆเลยค่ะ พอนอนได้สักพักอากาศก็เริ่มเย็นขึ้นแล้วนะคะ ก็เลยกลับเข้าไปที่พักนะคะ ระหว่างทางกลับห้องก็จะมีที่โซนถ่ายรูปค่ะ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็เก็บบรรยากาศที่ลุงบอกว่าบาร์เทนเดอร์ที่นี่หล่อมากนั่นก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ ลุงถ่ายมาแค่แป๊บเดียวลุงไม่กล้าแบบว่าถ่ายแบบจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ย อืม เกรงใจเขาอะนะ น้ำดื่มที่ตรงนี้นะคะ สามารถหยิบดื่มได้เลยนะคะ จะเอาไปกี่ขวดก็ได้นะคะ หยิบดื่มได้เลย เพราะว่าเราจ่ายเงินแล้วนะคะ มันเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ จริงๆอ่ะลุงอ่ะอยากจะเอาทุกน้ำมานั่งรีวิวเลย แต่ก็เกรงใจนะคะ นี่ขนาดเราจ่ายเงินเองนะคะ ยังเกรงใจขนาดนี้นะคะ อือหือ ถ้าไม่เกรงใจนี่คือหยิบทุกน้ำแล้วก็มานั่งจิบจิบจิบแล้วก็ชิมรสชาติแล้วก็มาบอกว่ารสชาติอันไหนอร่อยนะคะ แต่ก็จะมีหลายน้ำเหมือนกันนะคะที่อร่อย ลุงจะบอกว่าแอลขวดนี้นะคะ ที่ลุงยืนอึ้งอยู่ตั้งนานนั่นก็คือราคาเกือบแสนเลยค่ะ แอลขวดหนึ่งราคาเกือบแสนป๊าดมันแพงอะไรนะคะ ไปอ่านประวัติมาละที่มันแพงเพราะว่าแบรนด์มันเป็นแบรนด์ดัง แล้วก็เป็นแบรนด์เก่าแก่ แล้วก็หมักมาหลายปีแล้วอะไรประมาณนี้นะ มันเลยแพงอะไรเงี้ย แต่อยากจะรู้เหลือเกินว่าใครที่มาพักผ่อนที่นี่สามารถเปิดเหล้าขวดราคาเท่านี้ได้นะคะ โอ้โห ไม่รู้ว่าขวดที่ลุงยืนน่ะเป็นขวดที่แพงที่สุดหรือเปล่า ดูเหมือนว่ามันจะมีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อมากเลยนะคะ แล้วก็หลายราคาด้วยนะคะ ลุงไม่กล้าถ่ายมาเยอะนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าโปรโมทแอลให้เขาอีกนะคะ ก็เลยถ่ายมาอยู่นิดเดียวนะคะ ลุงจะบอกว่าลุงมาปักกิ่งครั้งนี้นะคะ ก็คือพักที่นี่สองคืนเลยค่ะ เหมือนรอบที่แล้วก็ประมาณสองคืนนะคะ ว่าที่นี่สะดวกสบายมากๆจริงๆค่ะ ลุงชอบมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ หรือว่าคลิปนี้ดูแล้วชอบนะคะ สามารถกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงหน่อยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ลุงจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อนะคะ โปรดติดตามชมตอนต่อไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ห้าสิบหกองศาที่นี่ร้อนมาก
เปิดตู้อบซาวน่าแต่มัน